กลับมาพบกับรายการ Giff Me Five นะคะ ในช่วงนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันและก็คุณตั้มนะคะแน่นอนค่ะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะพี่ตั้ม
ครับผม ครับ
มาสองคนเมาไม่มันแน่นอนนะคะ
ไม่ได้เด็ดขาด
วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ คนพิเศษของเราค่ะ คุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ คุณเป้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเป
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัส้ดีครับเป้ครับ
คุณเป้มาทีไรมีแต่ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะให้เราควักเงินตลอดเวลาพี่ตั้ม
ค่ะ
มานำเสนอของดีๆทั้งนั้นครับ
วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องผมทำสี
ค่ะ
ต้องถามคุณเป้ค่ะว่าวันนี้คุณเป้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาเรียกว่ากระตุ้นความอยากจ่ายตังค์ของเราบ้าง
ใช่เห็นบอกมาเป็นเซตเลยวันนี้
แอบเมื่อกี้แอบคุยกับคุณเป้หลังไมค์จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าซื้อแล้วเรียบร้อย
ครับ อ่า
ค่ะมีตัวไหน
เดี๋ยวนี้
เช่นครับ
บ้าง
ค่ะ สมัยนี้ใครไม่ทำสีผมนี่ก็อาจจะดูซอฟต์เกินไป
ค่ะ
อืม
นะคะ เขาก็จะทำสีผมกันมากมาย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราเน้นสำหรับการบำรุงแล้วก็ปกป้องผมทำสี
ครับ
ค่ะ
ครับ
แน่นอนว่าขายดีอย่างแน่นอน
ครับ
นะคะ จะเป็นชุดไหนไม่ได้ก็ต้องชุดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือชุดเอสเปอร์โต้นั่นเอง
ครับ
เอสเปรสโต้
เอสเปรสโต้ชุดนี้ดังมาก
ค่ะชุดนี้ดังมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของกิฟฟารีนในเรื่องการดูแลผมทำสีเลย
ครับ
ใช่เลย
ครับ
นะคะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นกันด้วยสารสำคัญที่
ตัวไหนก่อนครับ
ประวัติความเป็นมาของเจ้าเอสเปอร์โตกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
นะคะ เจ้าเอสเปอร์โตเนี่ยถูกเขาเรียกว่าคิดค้นวิจัยมาจาก ประเทศอเมริกา
ครับ
อืม
นะคะ มาจากสหรัฐอเมริกาเลย ก็จะมีทีมงานในการคิดค้นวิจัยว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราจะดูแลผมที่ใช้ในการทำสีเนี่ยได้ยังไง
อืม
ครับ
นะคะ เพราะว่าผมทำสีอ่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าความเปราะบางมากเป็นพิเศษ
มีความ
นะ
อ่อนแอมากกว่าคนอื่นหน่อย
ครับ
ใช่
นึง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยโครงสร้างของเส้นผมเราเนี่ยค่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าเกล็ด
ค่ะ
ผมที่ใช้เคลือบผม
เกล็ดผมครับ
นะคะ
คือมันจะมีผม
ครับ
และเกล็ดผมอยู่ข้างนอกใช่ไหมคุณเป้
ใช่ อยู่ที่ผิวของเส้นผมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีสารที่ใช้ในการเคลือบผมเอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เจ้าเกล็ดเนี้ยแหละค่ะ จะเป็นที่เขาเรียกว่า ลักษณะที่เป็นการปกป้องเส้นผมแกนผมข้างในไว้นะคะ
อืม
ลองนึกถึงเกล็ดผมก็นึกถึงหลังคา
ครับ
เขาจะค่อยๆปิดซ้อนทับกัน
หลังคาที่เป็นกระเบื้องด้วยนะ
อืม
ใช่กระเบื้องมุงหลังคา
ครับที่ปิดซ้อนๆกันนึกภาพออก
กระเบื้องที่เป็นแผ่นๆเหมือนเวลาเราไปวัดแล้ว
ใช่
ใช่
เขาให้เราเขียนกระเบื้องอ่ะ
หลังคาศาลา
เห็นไหมชัดเลย
ครับ
การประเรียน
เนี่ยนะคะเป็นกระเบื้อง
ลักษณะประมาณนั้นใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเจ้าเกล็ดผมเนี่ยค่ะก็จะเรียงตัวปิดซ้อนทับกันไว้อย่างดี
ครับครับ ครับ
นะเวลาเราทำสีผมนะคะ
อืม อืม
ครับ
เราก็จะต้องเปิดผมออกก่อน หมายถึงว่าเราจะต้องเปิดเกล็ดผม
ครับ
เปิด
อืม
อืม
หลังคาออกก่อน
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็เอา
ค่ะ
เจ้าสีเนี่ยใส่เข้าไปที่แกนผม
เข้าไปข้างใน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ค่ะแล้วเราค่อยๆปิด
อืม
อ๋
อย่าลืมนะคะว่าเรา
ครับ
อ
ต้องมีการปิดเกล็ดผมไว้ด้วยนะ
อืม
อ่า
คะ ถ้ากระบวนการในการปิดเกล็ดผมเนี่ยมันไม่ดี
ครับ
ก็จะทำให้เส้นผมเราแห้งเสียได้ง่าย
อืม
จากการที่เราต้องสูญเสีย
อืม
อ๋อ
ความชุ่มชื้นไปนั่นเอง
ครับ
มีหน้าเมื่อกี้อาจารย์ขุนบอกเราแล้วว่าผมทำสีเนี่ยเกล็ดผมจะถูกเปิดมันเป็นเพราะเหตุนี้
ค่ะ
ใช่ใช่
นี่เอง
ใช่
พอเปิดแล้วปิดไม่สนิทก็เหมือนหลังคาหายไปแหว่งไปใช่ไหมครับคุณ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป้
นี่คือ
ค่ะ
อืม
เหตุผลที่ว่าทำไมผมทำสีมักจะ
อืม
ครับ
มีอาการแห้งเสีย
ครับ
อืม
หรือว่าชี้ฟูได้ง่าย
อืม
ครับ
นะคะ ก็เพราะด้วยเหตุนี้นี่เอง
อืม อืม
อ๋อเออ
แต่เรามีวิธีดูแลใช่ไหม
และไอเดี๋ยวไอเกล็ดผมเนี่ยคุณเป้นอกเหนือจะทำสีแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
มันโดนอย่างอื่นพวกโดนความร้อนเกล็ดผมมันก็เปิดไหมคะ
เป็นไปได้นะคะ
แล้วเกล็ดผมเนี่ยมันเปิดมันก็ปิดได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธี
อ๋อ
ครับ
นะคะการโดนความร้อนมากๆก็ทำให้เกล็ดผมมีการผสานกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อ
อืม
นักนะคะ หื
ม
ครับ
รือว่าโปรตีนที่ใช้ในการช่วยผสานเจ้าเกล็ดผมเนี่ยสูญเสียไป
ครับ
นะคะ
อืม
นอกจากนี้การตัดผมแบบผิดวิธี
อืม
บางครั้ง
ยังไงอะคุณเป้
ถ้าเราเหมือนมีการเขาเรียกว่าทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ตัดไปอย่างนี้แต่ว่าถูกเฉือนออกไป
พวกสไลด์เหรอ
เฉือน
ใช่
อ๋
สไลด์ใช้เทคนิค
การสไลด์ผม
อ
ต่างๆอาจจะทำร้ายเส้นผมได้ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อื
ครับ
ม
อืม
เส้นผมก็จะสูญเสียความชุ่มชื้นไปนั่นเอง
อ๋อค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้ววันนี้คุณเป้มีกลัว
ค่ะ
<laughs> คุณเป้มีตัวช่วยอะไรที่จะมาช่วยปิดเกล็ดผมให้เราบ้างคะ
ครับ
ตัวช่วยสำคัญก็ต้องชุดนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะเอส
อืม
ผม
เปโต้ของเราที่เราบอก
เอสเพโต
ค่ะ
กันไป
ครับ
ค่ะ
นะคะเจ้าตัวนี้ถูกคิดค้นขึ้นจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
อืม
นะคะเพื่อที่ว่าเราจะดูแลเส้นผมที่ทำสียังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ตัวนี้ก็จะทั้งดูแลปกป้องแล้วก็ยังฟื้นฟูด้วย
ครับ
นะคะ
ครบ
ดูแล
ผม
เลยดูแล
ปกป้องฟื้นฟู
ใช่
ปกป้องฟื้นฟูค่ะ
ครบ3ขั้นตอน
ครบ3ขั้นตอนด้วยคุณสมบัติเด่นของเขาเลยก็คือผสานพลังจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อ๋อ
นะคะ
ครับ
เราเน้นสารสกัดจากธรรมชาติ
โดย ใช่เขาเรียกว่าเป็นโลโก้ของ
ค่ะ
Giffarine เลยที่เอาธรรมชาติมาใช้ในการดูแลด้วย
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้สารสกัดจากธรรมชาติที่ใช้เนี่ยก็จะมีตัวแรกเลยก็
ครับ
ค่ะ
คือสารสกัดจากใบไผ่
ใบไผ่ช่วยอะไรครับ
ใบไผ่
มีหลายคนสงสัยว่าใบไผ่มันจะมาช่วยผมยังไง
โอ้
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ใบไผ่เนี่ยเขาจะมีสารสำคัญก็คือซิลิคอน
ซิ
อืม
เป็นสารที่ใช้ในการช่วยให้เส้นไอ้เจ้าเกล็ดผมเนี่ยค่ะเชื่อมตัวกันปิ
ลิคอนอ่า ค่ะ
ครับ
ดเกล็ดผมเคลือบผมไว้ได้ดีนั่นเอง
ครับ
อ๋อเข้าไปเชื่อมให้มันปิดสนิท
ครับ ครับ
ใช่
อืม
ทำให้ความชุ่มชื้นถูกสูญเสียออกไปได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นอกจากนี้สีผมก็ยังถูกเก็บกักเอาไว้ข้างในแกนผมได้
ครับ
จึงเป็นการรักษาสีผมเอาไว้
เออ
ให้อยู่ได้นานขึ้น
ได้ด้วย ใช
ให้
อ๋ออย่างนี้
่
สวยงามได้นานขึ้น
นี่เองค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็สีผมก็จะอยู่ได้นานขึ้นผมก็จะนุ่มสลวยนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากขิง
ครับ
ค่ะ
ขิงนะ
ใช่
เออ
ช่วยอะไรครับอันนี้
อุดมไปด้วยเขาเรียกว่าสารอาหารเป็นสาร
ครับ
ค่ะ
อาหารเลยนะคะแล้วทีนี้เจ้าสารอาหารนี้มีคุณสมบัติเด่นก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม อ
อืม
นะคะ
ื
สารต้านอนุมูลอิสระก็ช่วยให้ผมแข็งแรงแต่ทีนี้
ม ค่ะ
ครับ
มันจะมีกระบวนการที่อาจจะเป็นศัพท์เทคนิค
อืม
นิดนึงก็คือ
ค่ะ
เป็นสาร antioxidant
อืม
อืม
ไอ้เจ้าผมเนี่ยนะคะเวลาทำสีอ่ะมันจะเกิดการ oxidize ได้ง่าย
ครับ
อืม
นะคะ
คำว่า oxidize คืออะไรอะ
เป็นยังไงครับ
ก็คือเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
คุณเป้
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เจ้าสาร antioxidant จากขิงเนี่ยเขาก็จะช่วยปกป้องผมไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสีผมก็เลยอยู่ได้นานขึ้น
ครับ อื
อ
นะคะจะ
ื
ม
เน้นประโยชน์ทางด้านการ
ม
เขาเรียกปกป้องสีผมมากกว่า
ดูแลสีผมให้อยู่
ครับ
กับเราไปนานๆ
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นง่ายๆไม่ต้องใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์มาก
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วสารสกัดตัวสุดท้ายเขาก็
ครับ
ค่ะ
จะช่วยให้ผม มีความเงางามนะคะก็มาจาก
อืม
Buffalo Grass
อ๋อ
เป็นหญ้าที่ใช้ในการ
อืม
ที่ฝรั่งเขาชอบปลูกกันในสนามหญ้าเนี่ย
เป็น
ฮะ
แหละค่ะ
สารสกัดจากธรรมชาตินี่แหละ
ครับ ทำให้ช่วยให้เงางามว่างั้น
ช่วยให้ผมเงางาม
ครับ
อ๋อ
นะคะนี่
ครับ
ค่ะ
คือการผสานพลังจากสารสกัดจากธรรมชาติแต่ก็ช่วยได้ครบทุกขั้นตอนเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีอยู่มากมาย
ครับ
ค่ะ
นะคะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยก็
ค่ะ
ครับ
เป็น เราก็ต้องสระผมก่อน
ตามขั้นตอนไปเลยคุณเป้
นะคะ
ครับผมตัวไหนก่อนดีครับ
สระผม
ด้วยตัว Espresso Shampoo
ค่ะ
เอสเปรสโต้แชมพูครับผม
ค่ะ ตัวนี้สามารถสระ
ค่ะ
ตัวนี้
ผมได้ทุกวันเลยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็จุดเด่นจุดสำคัญเนี่ยคือเขาจะอ่อนโยนต่อผม
อืม
อืม
ครับ
อ่อนโยนต่อหนังศีรษะด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าเวลาไปทำผมเราก็จะโดนสารเคมีนึกออกไหมคะ
ใช่ ครับ ครับโดนความร้อนโดนไดร
ค่ะ
ใช่
โดนสารพัดเลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นหนังศีรษะเราก็จะรู้สึกว่ามันอ่อนแอมากเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ
อืม
ระคายเคืองได้ง่าย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวแชมพูเนี้ยก็จะออกแบบมาแบบให้อ่อนโยนมากเป็นพิเศษ
อ
ครับ
นะคะอ่อนืโยนต่อหนังศีรษะแล้วก็สามารถเขาเรียกว่ารักษาสีผมไว้ได้มาก
ม
อืม
ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ดูแลผมด้วยดูแลหนังศีรษะด้วยว่าอย่างนั้นครับ
อา วิธีการใช้เหมือนแชมพูทั่วไปใช่ไหมคะคุณเป้
ใช่ค่ะก็หยดใส่มือแล้วก็
อา ค่ะ
สระผมได้ตามปกติ
ค่ะ
ครับ
แต่เจ้าตัวนี้นะคะเขาจะมีเหมือนจุดสำคัญของเขาเลยก็คือเขาจะก่อให้เกิดฟองที่อ่อนละมุน
อื
อาหมายถึงฟองเป็น
บาง
ม
อันเล็กๆละเอียดละเอีย่ด
ใช
อืมครับ
ฟองเล็กละเอียดนะคะหลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าใช้แล้วฟองมันน้อยจัง
อืม ค่ะ
อ๋อใช่
โอ้ไม่ชิน
ไม่ชินนะคะ
ใช่
อืม
แต่ว่าที่บอกว่าฟองน้อยเนี่ยมันดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เจ้าฟองน้อยๆเนี่ยมันจะอ่อนละมุนเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าผม หนังศีรษะที่ เหมือนโดนทำสีมาอะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้หนังศีรษะเกิดการระคายเคืองได้
ครับ
เหมือนเขาโดนทำร้ายมาแล้วนิดหนึ
ง่าย ใช
ฮะ
่ง
่ทีนี้ไอ้เจ้าหนังศีรษะที่โดนทำร้ายมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาระคายเคืองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเซนซิทีฟต่อฟองได้มากเป็นพิเศษ
อืม
นะคะ
บางทีเคยได้ยินมาว่าฟองเยอะๆนี่เขาใส่เข้าไปนะใช่ไหมครับบางทีก็เป็นสารเคมี
ใส่ให้เกิดฟองอย่างงี้เหรอพี่ตั้ม
เป็นสารก่อฟองหรือสารที่ใช้ในการชะล้างเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการก่อฟองหลายแบบ
ใช่ไหม ครับ ครับ
อืม
อืม
นะคะแต่ทีนี้เราก็เลือกอันที่ก่อฟองแบบอ่อนโยน
ครับ ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ฟองเยอะจนหลายๆคน
ครับ
ค่ะ
รู้สึก เขาเรียกว่าอาจจะฟองน้อยไป
ครับ
นะคะแต่ว่าลองใช้
แต่ดีต่อเส้นผมของคุณ
แน่นอนดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะ
ครับ
ค่ะ
อย่างแน่นอน
อืม ครับ
นะคะตอนแรกๆอาจไม่ชินแต่ว่าปรับตัวแล้ว
ค่ะ
ใช้แล้วรับรองดีแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ตัวต่อมาล่ะคะ
แล้วก็ลง conditioner ตาม
ครับ
นะคะเจ้า conditioner นี้ก็อย่างที่บอกมีสารสำคัญจากธรรมชาติแล้วเขาก็จะช่วย เคลือบเส้นผมเรา
ครับ
ให้นุ่มสลวย
ค่ะ
ได้แล้วก็เปล่งประกายจากสีผมได้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
อืม
ใช้ควบคู่กัน
นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะก็สระผมแล้วก็ลง conditioner ได้ตามปกติเลย
ครับ
ตามปกติ
ครับ
ค่ะบางคนอาจจะทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีหรือ10 นาทีเพื่อเป็นการหมักผม
ค่ะ อืม
ครับ
บาง
ก็ได้ เออ
ก็ได้บางคนเอา เขาเรียกอะไรผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นๆ
ครับ
อา
เอามา
อืม
ห่อพันไว้ที่เหมือน
ครับ
ทรีทเมนต์
เป็นการอบไอน้ำทรีทเมนต์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ล้างออก
อืม
หลังจากนี้พอเราเช็ดผมให้หมาดๆแล้วก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าตัวซีรั่ม
ซีรั่ม
ครับผม
นะคะ
เอาแบบตอนหมาดนะยังไม่แห้งใช่ไหมคุณเป้
เป็น Smoothing Serum ครับ
ใช่
ขั้น
ค่ะ
นะคะ
ตอนดูแลที่สำคัญนะปิดท้ายครับ
ใช่ เขาก็จะช่วยเคลือบเกล็ดผมเพราะว่าเขาจะมีสารสำคัญเลยก็คือซิลิโคนที่ช่วยในการให้เกล็ดผมเรียงตัวปิดสนิท
ครับผม อืม
อื
ได้นั่นเอง
มเรียกว่าครบขั้นตอน
อืม ครับผม
ค่ะ
คุณเป้มันน่าสนใจมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสีผมละใช้ได้ไหมชุดเนี้ย
อืม
ใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่หนังศีรษะเกิดการระคายเคืองได้ง่าย
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าชุดนี้เนี่ยค่ะเขาเหมือนใส่ทั้งสารบำรุงแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ช่วยดูแลหนังศีรษะดูแลเส้นผมได้
อืม
ครับ
ด้วย
ค่ะ
สรุปเลยก็คือเขาจะช่วยทั้งปกป้อง
อ่า
เส้นผมที่ทำสีมา
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็บำรุงฟื้นฟูให้ผมนุ่มสลวยได้อีกนั่นเอง
อืม
ครับ
ครบถ้วน
ครบถ้วนทุกอย่าง
นะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งที่ทำสีผมและไม่ได้ทำสีผมนะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้ครับ
คะ มีผลิตภัณฑ์ทั้งชุดนี้เลยคือเอสเปรสโต้ของเรานะคะที่จะช่วยดูแลสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะของคุณผู้ชมให้สุขภาพดีสวยงาม แบบที่คุณผู้ชมต้องการเลยแหละนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเป้ค่ะคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะคุณเป้ค่ะ
แข็งแรง ใช่แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องเต้ครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมท่านไหนครับต้องการจะติดต่อกับพวกเรานะครับตำหนิติชมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อพวกเราได้ครับที่ giveme5@giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการเข้าไปชมรายการย้อนหลังนะคะก็คลิกเข้าไปได้ง่ายๆค่ะที่
ครับ
www.giffarinechannel.com นะคะหรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนคลับเราก็ได้นะคะ
ครับผม
ที่ www.facebook.com/giffarinechannel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3คนค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ